สวัสดีครับพบกันในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มาแล้วนะครับนะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ก็มาแล้วเหมือนเดิมนะครับนะกรุณากดแชร์ให้ด้วยนะ กดแชร์กดไลฟ์นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะขอรับ นะ ก็เข้ามากันได้นะเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น นะ ก็ช่วยกันแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ ก็กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับนะ ดูที่คำว่าสดครับ มาครับกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะดูที่คำว่าสดนะครับนะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น นะ บัวแชร์แล้ว แมวอ๋อไม่ดูครับเรื่องแมว ผมบอกมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะเรื่องหมาเรื่องแมวมันไม่ใช่หน้าที่ของผม ถ้าอยากดูก็ คือผมไม่ดูเรื่องของหายหรือแมวอะไรอย่างงี้ตั้งนานแล้ว นะ นะ กดแชร์ออกไปด้วยนะครับนะผมไม่ดูเรื่องแมวมานานแล้วนะ นะนาแชร์แล้ว3วันนี้จะมีโชคลาภไหมคะ นะ ก็ยังไม่มีครับนะ คุณนาครับนะ นะ กดแชร์ออกไปครับ ผมดูแค่ราย3วันนะครับนะ แล้วก็เรื่องของหายอะไรผมก็ไม่ได้ใส่ใจดูมานานแล้ว นะคนละ 9,999 แชร์นะครับ นะ มาครับ นะ ผมส่วนใหญ่ผมดูดวงคนครับนะ ผมไม่ชอบมายุ่งอะไรกับ สิ่งที่ไม่ใช่คนนะ อันนี้เรื่องจริงครับนะ อ่ะ แชร์แล้วแพร19อีกนานไหม ป้าจะโอนเงินค่าศึกษามาให้ เขาเดี๋ยวเขาโอนให้ครับ ไพ่มันบอกว่าเขาจะโอนให้นะ นะเขาก็หาเงินอะไรแล้วเขาจะพยายามจะโอนมาให้ไพ่บอกว่ามันมีไพ่เหรียญขึ้นตรงกลางก็แปลว่าเขาพยายามจะหาเขาพยายามหาเงินให้นะ ถามว่าอีกนานไหมมันก็ไม่นานแล้วครับนะไพ่มีอิทธิพลภายใน3วันนี้ นะเขามีเงินเขาก็พยายามจะให้เราอะครับแต่มันยากครับช่วงนี้หาเงินยากอะพูดตรงๆนะ อ่ะมาครับกดแชร์ออกไปครับนะ เวลามีจำกัดนะครับนะ ตอนนี้ก็ผ่านมา5นาทีแล้ว นะ นะเรื่องสัตว์หรือสิ่งเรื่องสัตว์อะไรอย่างเงี้ยผมไม่ดูนะเรื่องของหายอย่างเงี้ยนะ ส่วนใหญ่จะดูเป็นหน้าไพ่นะผมดูชีวิตคนเป็นส่วนใหญ่ครับนะ นะ มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ นะ ช่วยกันกดแชร์ออกไปด้วยนะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ ก็เข้ามากันได้นะครับนะคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นแต่ถ้าเป็นเรื่องสัตว์หรือสิ่งของผมไม่ขอดูนะครับนะมันผิดกติกาตั้งแต่แรกครับนะรัฐ23 ปีแฟนชื่อหน่อยเขายังรักหนูอยู่ไหมไพ่ดูนะครับนะเขาไปแล้วครับนะไพ่บอกเขาไร้ซึ่งความรู้สึก ทุกสิ่ง ไพ่มันไปอย่างนั้นนะ ไพ่ไร้ซึ่งความรู้สึกและทุกสิ่งครับนะ เขาไปแล้วครับ มันเป็นไพ่คนเจ้าชู้อ่ะ มันเป็นไพ่คนที่ไม่ได้หยุดกับใคร นะ รัฐนะ มาครับกดแชร์ออกไปผมพูดไปตามหน้าไพ่นะพูดตามความจริงครับนะ กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ พูดไปตามหน้าไพ่ไพ่มันเป็นไพ่ขุนศึกซึ่งมันเป็นไพ่ที่ไม่หยุดอยู่กับใครนะความรู้สึกจึงยังไม่นิ่งไม่เรียบไม่เฉย นะ เข้ามากันได้นะครับนะในเวลานี้ผมอาจารย์ท็อปนะครับก็ยังอยู่นะครับนะ ก็ยังถามยังดูที่คำว่าสดนะครับถ้ามีคำว่าสดแปลว่ายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลไม่ได้อยู่แล้วนะครับ นะ มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์นะเมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะครับนะ กดแชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเดี๋ยวสักพักก็ไปนะครับจะหมดเวลาเข้าไปแล้วนะครับนะ ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้นะครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15ตามนี้ครับนะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตราเบอร์โทร 0849266658 ครับ ID LINE AJTOP16 ครับนะ ก็ นะบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมนะหรือใครจะเช่าบูชาวัตถุมงคลก็มาติดต่อสอบถามกันได้นะครับเทวรูปต่างๆนะ เอาละนะก็ดูที่คำว่าสดนะครับถ้ายังมีคำว่าสดแปลว่ายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราออกไปแล้วนะครับนะ คนละ 9,999 แชร์ นะ เลข48วันนี้พี่สนไปหาคนชื่อแจงชื่อแจ๊ดไหมคะพี่สนไปหาคนชื่อ เจสไหม ผมดูตามหน้าไพ่นะ ไพ่บอกว่ามันเป็นไพ่เจ้าชู้อ่ะผมก็ไม่รู้นะว่ายังไงไพ่มันเป็นไพ่นั่งกับที่ก็ไม่ได้ไปไหนนะ ไพ่เป็นไพ่นั่งกับที่อ่ะมันไม่น่าจะไปไหนนะ นะ กดแชร์ออกไปครับ นะ คือไพ่ยังนั่งอยู่กับที่อ่ะไพ่ไม่ขยับไปไหน นะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ ดูที่คำว่าสดนะครับนะถ้ามีคำว่าสดแปลว่ายังอยู่นะครับแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เอาละ นะ เข้ามากันแล้วก็ถามได้นะครับเวลานี้แต่ถ้าหมดเวลานี้แล้วผมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เอาละถ้าเข้ามาแล้วไม่ถามอะไรกันผมก็จะไปแล้วนะเดี๋ยวไปเจอที่รายการหน้าแล้วกันครับ